เออใครมายิงกันไม่ได้ไหมโดดแข่งกันเลย
หมีหมีมาดิหมี
ไอ้ยังหมี
หมีมาดิหมีหมีมาหมีอยู่ไหนวะหมี นี่อ่ะ
หมียิงตายหมดเลยดิ
นี่อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวเฮียเขาให้ยึดเนี่ยกูเล่นมันเลยเฮียตรงนี้ เออตรงนี้มันเว้ย
อุ้ยพี่แบงค์เป็นไรอะ
โอ้ย วูวู
เฮ้ยเฮ้ยหมียึดแล้วหมีข้างบนหมีเอาปืน
อ้า
เย้แต่หมีได้ทนายแล้วมืองานเข้าไอหมีบินบินหมีไปอยู่ข้างบน
เฮ้ยมีดฟันไม่ได้วะเนี่ย
ได้พี่คลิกขวา โอ้โห ไปฟันมัน <laughs> ใช่เหรอวะ
เออมันดิ
พี่หนุ่มเอาปืนใหญ่ยิงเข้าเกิดเราทำไมพี่ ยิงในเรือดิ
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงไหนวะอ๋อ
ฟันมั่งเลย
ไอ้สัสไอ้มันยึดมันยึดบนเรือ ยึดยึดธงกันหน่อยยึดธงกันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึดธงไอ้ใหญ่ยึดธงดิเหี้ย ข้างบนนู่น เฮ้ยเราเท่าไหร่วะพี่
อ้าวหมีได้ทนายเหรอวะ แล้วหมีอยู่ไหนวะน่ะ
ไอ้สัส ไอ้เกิดเราโดนยึดอะ
เฮ้ยไอ้แป้งมาเอาทนายแล้วแป้งมาเอาทนาย
เนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะเนียนเลยนะมึง อย่าอย่ามุกนี้เราใช้กันแล้วอิงเรามาอยู่ด้วยกัน
โอ้โอ้มันไหม
มีดฟันไม่ได้
รู้ว่าแบงค์พามาเล่น
เฮ้ย
ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยพ่อตายสัตว์แบงค์ต่อยกูได้ไอ้เหี้ย
ได้ ขวา คุยอะไรวุฒิ
พี่แบงค์เป็นไรอ่ะ หัวลั่นเลยเหรอพี่แบงค์
ได้ปืนปืน snipe snipe
มันจะได้ทนายที่มันตาม
ไอ้สัส จะขึ้นเอาปืนนิดหน่อย
ฟันหลายคน
ไปดมหลังพี่ ไปแล้ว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 
ไอ้ข้างบนนี่หมีอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันยิงได้จากไหนวะ เฮ้ยตายสอง มาดิวะ เออเดี๋ยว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 กูมา ไอ้สัตว์หนี ไอ้แม่งหนี
ทำอะไร
ไอ้มันยึดธง
เอ้ยมันยึดตองแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมันเด้งกลับตัดเลย
โอ้ย ไอ้สัตว์เต็มแล้ว หมีไปขึ้นยอดเลยครับพี่
แล้วพี่ เฮ้ยหน้าเรามีคนนึง ตรงหินตรงหินที่พี่ตายอ่ะ
ธงว่ะ ห่วงแล้วนะเรือนนั่น
<laughs>
ไอหมีหมีอยู่เกิดเราตรงที่ยึดเกิดเราหมียิงให้หน่อย
ที่เอามาให้ใครลองให้หน่อยดิ
ไหนพี่ ไม่ตาย
มือทนายเราไปทำ
เฮ้ยเรากันบ้านเรา <laughs> เราจะบู๊แล้วเราไม่ไม่เอาแล้วสนองสไนอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเร็วโดนยึดแล้วเร็วเร็ว ช่วยกันยึดหน่อย
เฮียแม่งยิงปืนใหญ่ใส่วะ มาดิวะ <laughs> พี่หนุ่มซัดปืนใหญ่ใส่เอาดิ สันไหนเหรอ
เครื่องเครื่องเสียงแม่งนั่นดีว่ะ
สันไหนเหรอ
อ้าวพี่แบงค์
ใคร ใครได้ปืนวะ เฮ้ยโอ้โหอิงแม่งชอบมาหลอยเกิดไอ้สัส
โอ้โหใหญ่ปืนใหญ่เลย
นี่ เออเอามันแป้งมันยิงหัวมึง
โอ้โหพี่น้อง แม่งตึบหูที่ผายเนี่ย
ยิง ยิงทีมกูไหมวะ เออจะมีอะไรฟันได้ พวกเชียร์นี่เผลอไม่ได้เผลอยึดธงเผลอยึดธง อ๋อกูเห็นแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว บินใหญ่แล้วนะมึง
ไอ้อีกสองสองทองเร็วเร็ว เฮ้ยเร็วเร็ว สองทองสองทอง
ยึดแล้วยึดแล้วฐานเรายึดแล้ว
อู้จะเรา
ไอ้เอ้ยแพ้เลย
ก็
ก็โดนผมมาสามสี่รอบอะ